ลำดับต่อไปนะครับเราขอเรียนเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นสู่เวทีถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคู่บ่าวสาวได้เลยนะครับ
มีเพลงไหม
เป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจนะครับที่คู่บ่าวสาวของเรานะครับประคองความรักนะครับขึ้นสู่เวทีนะครับเจ้าสาวสวยมากเลยนะครับวันนี้นะครับ
สวยมากๆเลยค่ะวันนี้
เจ้าสาวของเราวันนี้นะครับก็คือน้องนิพาพันธ์สิทธิประสงค์นะครับก็คือน้องอ๋อยของเรานั่นเอง เป็นความตั้งใจของเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวก็ตั้งใจนะครับเป็นบุตรสาวของคุณพ่อสมชายสิทธิประสงค์นะครับและคุณแม่บุญมีสิทธิประสงค์นะครับเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัวสิทธิประสงค์นะครับจบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริการลูกค้านะครับธนาคารกรุงไทยสาขา เทสโก้โลตัสจันทบุรีครับ
ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวสุดหล่อของเรานะคะพี่โจ๊กเป็นบุตรชายนะคะของคุณดาวเรืองสิงเสือและคุณชวีสิงเสือนะคะเป็นบุตรคนที่สองนะคะของครอบครัวสิงเสือนะคะ
ครับผม
จบการศึกษาระดับสูงสุดปริญญาตรีนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานด้านเงินสดธนาคารกสิกรไทยสาขาท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนี่เองค่ะพี่โจ๊ก
ครับตอนนี้คู่บ่าวสาวก็ขึ้นสู่เวทีเรียบร้อยท่านแขกผู้มีเกียรติจะไม่ปรบมือให้ท่านคู่บ่าวสาวอีกสักครั้งหนึ่งเหรอครับ ตอนนี้เราได้ชมความ น่ารักความหล่อความงามของคู่บ่าวสาวนะครับที่เหมาะสมกันที่สุดในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับเมื่อกี้ตั้งใจเลยใช่ไหมถ้าเมื่อกี้ ตั้งใจใช่ไหมตั้งใจนะครับก็ตอนนี้นะครับคู่บ่าวสาวก็เรียบร้อยแล้วนะครับคู่น้องครับทราบไหมครับว่าคู่บ่าวสาวคู่นี้นะครับ จะไม่มีวันนี้เลย
ถ้าทำไมคะ
ถ้าขาด บุคคลสำคัญอีก4ท่านไป
ใครคะพี่โจ๊ก
นะครับ บุคคลที่ผมกล่าวถึงนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวนะครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวขึ้นสู่เวทีครับเรียนเชิญครับ มาแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับตามด้วยคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ
ไม่แปลกใจเลยค่ะพี่โจ๊ก
ว่าอะไรครับ
เจ้าสาวสวยเหมือนใคร
เหมือนสวยเหมือนคุณพ่อคุณแม่ของเขาสิครับ
ใช่ค่ะเจ้าบ่าวก็รอเหมือนใครคะ
ก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็เช่นเดิมแหละครับ
เต้นค่ะ
ครับ มาแล้วครับขอเสียงปรบมือคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้คือสองครอบครัวเขาบอกว่าการแต่งงานเนี่ยไม่ใช่เริ่มต้นจากแค่คนสองคนมันเป็นการเริ่มต้นของสองครอบครัวนะครับ
เชิญ
ครับในโอกาสนี้นะครับก็คุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสนี้เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เป็นประธานนะครับ ในการคล้องพวงมาลัยมงคลให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ เดี๋ยวเชิญผู้เชิญพวงมาลัยครับ
อันนี้ทาง พ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะแล้วเดี๋ยว
เราสลับคู่กันครับ เดี๋ยวรอตากล้องนิดนึงครับ ดีใจครับเจ้าของลูกเขยครับ พร้อมแล้วคล้องเลยนะครับโอ้โหนะครับ รับลูกเขยเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
ครับ ครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็อีกฝ่ายหนึ่งครับ ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับคล้องให้กับเจ้าสาวนะครับ
เป็นภาพประทับใจค่ะคุณโจ
ครับ ภาพทันใจครับ นะครับ ตอนนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คล้องพวงมาลัยมงคลให้กับลูกๆไปเรียบร้อยแล้วฟังเสียงนิดนึงครับ
อยากฟังเสียงอยากฟัง
เชิญเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับ กล่าวขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็อวยพร
ค่ะ เดี๋ยวเชิญทางไหนทางฝ่าย
คู่บ่าวสาวนะครับเดี๋ยวเริ่มจากทางเจ้าสาวก่อนนะครับ เรียนเชิญครับ
ครับเอาละครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแขกที่ มีเกียรติทุกท่านนะครับ ของลูกอ๋อยกับลูกเสิร์ฟที่มาร่วมงานมงคลสมรสในวันนี้ผมขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ญาติพี่น้องทุกท่านเพื่อนฝูงทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ตบมือด้วยค่ะ
คุณแม่มีอะไรจะกล่าวไหมครับ
แหมคุณแม่เขาปลื้มใจเหลือเกิน สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาในงานมงคลสมรส ที่มาในงานมงคลสมรสระหว่างอ๋อยกับเสิร์ฟ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ตื้นตันใช่ไหมครับ คุณแม่ตื้นตันนะครับ ได้ลูกเขยครับ เสียงกองเชียร์มาจากทางไหนครับ เดี๋ยวเรียนทางเจ้าบ่าวบ้างครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านครับ ที่มาเป็นเกียรติในงานมงคลสมรส คืนนี้กับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
สวัสดีแขกที่มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันปลื้มใจมากวันนี้ที่มาในงานมงคลสมรสลูกชายลูกสองคน ขอให้ลูกสองคนมีความสุข แล้วก็อยู่กันเป็นนานๆรักกันให้มากๆ เหมือนพ่อกับแม่ที่รักกันอยู่ นี้ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดัง ๆ นะครับสำหรับครอบครัวนี้นะครับ ก็ให้ดูตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ครับที่ยังครองรักกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะพี่โจ๊กยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
ครับ ครับผมก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนึ่งท่านนะครับที่คู่บ่าวสาวให้ความเคารพนับถือนะครับ
ใช่ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับคู่บ่าวสาวให้กราบเรียนเชิญนะครับคุณพันลบประยูรหงส์นะครับผู้จัดการสาขาอาวุโส ธนาคารกรุงไทยสาขาจันทบุรีให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวคำอวยพรกราบเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีท่านแขกเกียรตินะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เนี่ยกล่าวคำขอบคุณแขกผู้มีเกียรติก่อนนะครับ
ค่ะ
มีเกียงครับมีเกียง
เริ่มจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนละกันค่ะ
เจ้าสาวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมากเลยนะคะ ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งของอ๋อยกับสืบนะคะ ก็คือ ทั้งเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ถ้าวันนี้มีอะไรที่ไม่สะดวกหรือว่าผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และ บุคคลที่จะนึกลืมไม่ได้เลยก็คือพ่อกับแม่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณพ่อกับแม่มาก ที่ทำให้แบบ มีถึงทุกวันนี้ค่ะ ที่คอยดูแลหนูมาตลอด ขอบคุณค่ะ
น้ำตาแห่งความปลาบปลื้มครับ
ฝ่ายเจ้าบ่าวกันบ้างนะคะ
ไปเจ้าบ่าวต่อครับ
ครับ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผม รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ปกติไปแต่งานคนอื่นแต่งานตัวเองเสียงสั่น ขอขอบคุณ อุปการีนะครับ คุณพ่อแม่ ขอบคุณ พ่อติ๊ดแม่สมชายที่ยกลูกสาวให้ผม ที่ไว้เนื้อเชื่อใจผมให้ดูแล ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านผู้บังคับบัญชาของ อ๋อย เพื่อนๆที่มาจาก กรุงเทพหรือว่าที่ไกลๆนะครับ ขอบคุณ ญาติพี่น้องของฝ่ายแฟนที่ช่วยงานอย่างดีนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
ซึ้งมากเลยค่ะพี่โจ๊ก
ถึงมากพิธีกรหญิงผมน้ำตาคลอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กราบขอบคุณแขกด้วยแล้วนะครับเป็นเวลามงคลอีกวาระหนึ่งแล้วนะครับก็คือเรามีการจุดเทียนมงคลครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ หอมแก้มหน่อยมีคนบอกหอมแก้มหน่อยนะครับ
แก้มหอมแก้ม เราเก็บไว้ที่หลังตึงให้เลย หอมแก้ม
เขาขอมาแล้วนี่ครับ
เราก็จัดเลยค่ะพี่โจ๊ก
นะครับ
อุ้มด้วย
อุ้มด้วยครับ
ไหวไหมคะเจ้าบ่าว
สู้ไหมครับ
3 4แล้วเอาเลยค่ะ
หอมก่อนแล้วกันครับนับ1 2 3ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ไม่พอครับเดี๋ยวขาดทุนครับเดี๋ยวเจ้าสาวต้องหอมเจ้าบ่าวคืน นะครับนับ1 2 3ครับ
เจ้าสาวนี่ยังไม่ถึง3เลยนะคะ หอมเจ้า
ใจร้อนครับใจร้อนครับเดี๋ยวผมว่าเรามาตัดเค้กกับจุดเทียนมงคลก่อนนะครับ
หอมแล้ว